สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอันจังก็จะมาปลูกกระเทียมกับหัวหอมแดงนะคะ ฤดูเนี่ยจะเหมาะกับการปลูกหัวหอม หัวกระเทียม หอมแดงอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะพิเศษตรงที่เราใช้หัวพันธุ์ของตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ย ถ้าเกิดเป็นกระเทียมญี่ปุ่นอาจจะแพงมากๆเลยนะคะ หัวหนึ่งประมาณ200เยนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถึงจะเป็นพันธุ์กระเทียมจีนตามร้านสินค้าเกษตรอ่ะ ก็ โลหนึ่งประมาณ1,000กว่าเยนอะราวๆ300กว่าบาทอะไรเงี้ย แล้วปีนี้อันจังก็เลยประหยัดนะคะ อยากจะประหยัดค่าหัวกระเทียมก็เลยเนี่ยค่ะ เก็บเอาไว้ปลูกเอง ไม่ได้ตั้งใจจะเก็บเอาไว้ปลูกหรอก เพราะว่ากินไม่หมดด้วยแหละค่ะ แล้วเขาก็เริ่มงอกนะคะ <laughs> ส่วนหอมแดงนะคะ อันจังซื้อมาจากร้านที่ขายพวกวัตถุดิบไทยๆนะคะ ที่โตเกียวนะ เนี่ยครึ่งโลอ่ะ ครึ่งโลซื้อมาตั้ง800กว่าเยนเนี่ย นะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ200กว่าบาทอ่ะเพื่อนๆ ที่ญี่ปุ่นหายากด้วย แล้วก็แพงด้วยนะคะ ที่ญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบ หอมหัวใหญ่ๆ หอมแขกอะนะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่หอมแดงหัวเล็กๆแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกหอมแดงกับกระเทียมกับอันจังกันค่ะ
หอมแดงนะคะ อันจังก็จะใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ นี่คือดูคลิปของเพื่อนๆที่เอามาแชร์ใน YouTube อะนะคะ เห็นหลายคนอะที่มาบอกเคล็ดลับนะคะ ในการปลูกหอมแดงคือประหยัดหัวพันธุ์นะ <laughs> วิธีการประหยัดหัวพันธุ์หอมแดงนะคะ ก็คือ การผ่าครึ่งค่ะ แบบเนี้ย แล้วก็ไปปลูกนะ <laughs> ผ่าครึ่ง ประหยัดหัวพันธุ์นะคะ ที่จริงหลายๆคนที่สอนมานะคะ หลายๆช่องอะใน YouTube อะ เขาก็ผ่าสีก็มีนะคะ แต่ว่าอันจังกลัว เขาจะไม่รอดนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นอากาศค่อนข้างหนาว ตอนนี้อากาศเริ่มหนาวลงเยอะมากแล้วนะคะ ก็เลยกะว่า เอาแค่ครึ่งหัวก็พอ ถ้าเกิดว่าผ่าสี่เนี่ย ไม่แน่ใจว่าเขาจะรอดหรือเปล่าเนาะ ก็เลย เอาแค่นี้แล้วกันเนาะสองผ่าซีกสอง แบบสองหัว หัวละสองซีกอะ <laughs> งงไหม หัวละสองซีกนะคะ แบบนี้นะ หลุมที่อันจังเตรียมเอาไว้นะคะ ก็จะปูด้วยพลาสติกดำแบบเนี้ยเพื่อนๆเพราะว่า หญ้านะ <laughs> หญ้ามันขึ้นเยอะนะคะ เราก็ต้องคุมแบบเนี้ยกันหญ้านะคะ แล้วก็ ทำให้ดินเขาชุ่มชื้นอะนะ ความชุ่มชื้นมันไม่ได้ระเหยออกไปง่ายนะคะ ช่วยให้ดินเขาชุ่มชื่นตลอดนะคะ เพราะว่าปลูกผักที่ญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ เกษตรกรเขาจะไม่ได้รดน้ำกันนะคะ ดินเขาจะชื้นชุ่มชื่นอยู่ตลอดนะคะ แล้วฝนก็จะตกอาทิตย์ละประมาณครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ย วันสองวันนะคะ ก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำนะคะ คือปลูกแล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยอะ นี่นะคะ อาจารย์ก็ หั่นหัวหอมเตรียมไว้หมดแล้วก็ ดำแบบเนี้ย ดำดินเอาไว้นะคะ อย่างเงี้ยนะ แล้วก็กลบนะคะ แบบนี้ค่ะ กระเทียมที่อันจัง เก็บไปเมื่อต้นปีเนาะ ดูค่ะเขางอก ออกมาแบบนี้แล้วนะ เป็นต้นแล้วอะ่ะ เราก็จัดการแยกกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ อันไหนเสียๆเนี่ยก็เอาออกไปเนาะ ดูอันนี้ค่ะ <laughs> อันนี้ก็ เป็นต้นแล้ว เนี่ยค่ะ เราจะแยกกลีบเป็นกลีบๆแบบนี้นะคะ ทำการแยกกลีบไปปลูกเนาะ กระเทียมที่อันจังแกะเอาไว้นะ กลีบกระเทียมนะคะ ก็จะดำไปอย่างนี้เลยค่ะ ดำดินไปเลยนะคะ กลีบหนึ่งก็มันจะได้ต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ จะได้หัวหนึ่งนะ <laughs> กลีบหนึ่งเนี่ยเขาก็จะได้เป็นหัวหัวหนึ่งนะ โอ้ย งอกเต็มเลย มาดูความคืบหน้านะคะของแปลงกระเทียมกับ หัวหอมนะ หัวหอมแดงที่อันจังปลูกไปเมื่อ2อาทิตย์ก่อนนะคะ นี่ค่ะ กระเทียมนะคะเพื่อนๆดู กระเทียมขึ้นทุกหลุมค่ะ ขึ้นทุกหลุมเลย เม็ด อ๋อ ไม่ใช่เม็ด หัวกระเทียมที่อันจังเก็บเอาไว้ปลูกเองนะคะ คือเอาไว้ปลูกต่อเป็นพันธุ์กระเทียมของตัวเองเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ ขึ้นทุกหลุมเลยอ่ะ งามมากๆเลยค่ะ ดีใจ แล้วก็หัวหอมแดงนะคะ ที่อันจังหั่นครึ่งนะคะ ผ่าซีกแล้วก็ เอามาดำดินเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ขึ้นแล้วนะคะ งอกแล้ว งอกมาแทบทุกหลุมเลยนะคะ บางหลุมก็จะงอกช้าหน่อยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ดูแล้วนะคะ คืองอกทุกต้นนะคะ ทุกซีกอะ ต้นหอมหัวหอมนะคะ ส่วนตรงนู้นนะคะ อันจังเพิ่งลงนะ ก็จะงอกไม่พร้อมกัน ตรงนี้จะลงก่อนนะคะ ความคืบหน้านะคะ แล้วก็แปลงนี้ค่ะ แปลงนี้จะเป็นหัวหอมนะคะ หัวหอมปกตินะคะ หอมใหญ่นะ หัวหอมใหญ่ เนี่ยค่ะ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อวานด้วย มาดูแปลงแครอทนะคะ แปลงแครอท แครอทไม่ค่อยงามเท่าไหร่ <laughs> อันจังใส่ปุ๋ยน้อยไปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ แครอทของอันจัง อันนี้จะเป็นแครอทสีเหลืองนะคะ เดี๋ยว ถ้าเกิดถอนได้แล้วเก็บได้แล้วเดี๋ยวอันจังจะพามาถอนแครอทกับอันจังนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นสีเหลือง ส่วนอันนู้นก็จะเป็นสีผสมนะคะ สีม่วง สีม่วง สีเหลือง สีส้มนะคะ 3สี ตรงนี้นะคะ ก็จะมีหลายสีหน่อย